สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะโอมค่ะ
จ๋า
Kidnap เหลือ 2 EP แล้ว
ครับผม เหลือ 2 EP แล้ว
อ่ะเป็นไงบ้างกับเหลือ2
ก็
EP ที่
เดินทางมากับคิวมินมา10กันมากัน10ตอนแล้ว ตอนนี้เราเหลือแค่2ตอนสุดท้ายนะครับ ก็ตอน11แล้วก็อีกตอนหนึ่งเป็นตอน Final EP แต่ว่ามีความพิเศษตรงที่ว่าที่นี่แหละครับเซ็นทรัลเวิลด์เลย
อ่า อ่าฮะ
จะมีจัดรวมพลดูพร้อมกันทุกคน
อ่าฮะ
ใช่ครับ
กับระยะเวลาตั้งแต่ EP แรก on EP แรกจน EP สุดท้ายความรู้สึกเราเป็นไงบ้างโอม
ก็ได้เห็นการเดินทางของตัวละครได้เห็นงานที่พวกเราทุกคนนะครับ ทุ่มเทลงไปมากๆ ก็อิ่มใจมีความสุขกับการได้เห็นคนดูชอบคนดูเติบโตไปกับตัวละคร เพราะว่าจริง ๆ ผมว่าเรื่องราวของ Kidnap มันจะต้องใช้ความแบบเอาใจช่วยมากพอสมควรเนาะเพราะแต่ละตัวละครก็มีความ
อืม
conflict ที่แตกต่างกันจนวันนี้เขาเริ่มลงเอยกันแล้ว แต่ก็ยังมีกึ่มๆนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ฝากด้วยนะครับผมเหลือ2ตอนครับ
จริงๆในสองตอนมันจะเหลือปมอะไรเพราะว่ามันเริ่มคลายมาหมดแล้ว
จริง ๆ มันจะกลายเป็นเรื่องของฝั่งมินเริ่มเกือบจะหมดแล้ว ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าไง ใช้ชีวิตให้ลงตัวขึ้น แต่ส่วนฝั่งคิวอ่ะจะเริ่มมีความแบบได้ไปแก้ตัวละครฝั่งคิวว่าเนี่ยมันต้องยังไงยังไงกลายเป็นว่า
อ่าฮะ
เขาอยู่ข้างเราเขา support เรามาประมาณนึงกลายเป็นว่าครั้งนี้เรากลายเป็นเราที่ดูแลเขาที่เราพาเขาไปในการที่จะ ให้เขาหาทางออกของความเป็นตัวเองให้เจออะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เป็นไงบ้างกับ feedback NC หลายคน
Feedback NC
หลายคน
เออ
แบบว่าประกบ
โอ้โห เล้งปล่อยอันนั้นมาด้วยเนาะปล่อย
ใช่
เออ
เต็มเหนียวครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ชอบนะครับ
เออ
ก็เขาเรียกว่าไงก็ ไหลสุดตอนเล่นไม่มีกักเลยครับ
อืม เออเธอ
เพราะเคยสัมภาษณ์ว่าโอมกับเล้งบอกว่า improvise กันเอง
เออ
ใช่ครับ ก็คือ improvise ที่เอามาก็คือต้องตัดออกนิดนึงด้วยครับ เพราะ improvise
อ่า
ทำเกินเหรอ
งั้นจะ
ทำเกินครับ
เกินบอทอีก
ทำเกินไม่ได้ทำถึงเรียกว่าทำเกิน
ทำเกินครับ
เออ
ถึงแล้วแล้วก็เกินไปหน่อยหนึ่งบอกเขาว่าปกติเวลาทำถึงปุ๊บเขาจะ cut ออกใช่ป่ะเราบอกว่าอย่าเพิ่ง
อ่าฮะ
cut นะพี่ take เนี้ยขออีกรอบหนึ่งขอแบบ
เออ
ไปเรื่อยๆก่อนจนพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ไหวพี่ค่อย cut
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลย
จริงๆเราให้ความสบายใจเล้งยังไงบ้างเพราะว่าเราก็เป็น เจ้าพ่อตำนาน NC เหมือนกัน
ครับไม่ขนาดนั้นไม่ใช่ตำนาน MC เอ้ย NC
สิ
ไม่คือให้ความสบายใจกันผมว่าเราคุยกันตรงๆเลยเราแบบเรามีอะไรเราแชร์ซึ่งกันและกันเราพูดตรงๆตั้งแต่แรกเลยว่ามันคืออย่างนี้นะสมมติคำว่าจูบแล้วก็พูดจูบ
อ่า
เราจะไม่มีอ้อมค้อมใดๆทั้งสิ้นเพื่อที่จะทำงานง่ายแล้วมันจะได้ลงตัวกัน
อ่า
จริงๆเราให้ความสบายใจเขาไงเพราะด้วยความที่เขาเป็นมือใหม่เขาเป็นนักแสดงหน้าใหม่เขาอาจจะมีการเคอะเขินเราทำไงให้เพื่อนสบายใจ
ครับ เขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นคนที่มีกำแพงแรกแต่ถ้าเราพังกำแพงแรกได้ข้างในเขาจะเปิดรับเราเต็มที่เลย
เขาเชื่อเราใจเรา
เชื่อใจกัน
อ่า
ผมก็เชื่อใจเขาครับ
จริงๆจริงๆพอเล่นบทแบบนี้มันต้องต่างคนต่างเชื่อใจกันหรือไว้ใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มัน ใช้ความเชื่อใจกันสูงมากเพราะเราไม่รู้เลยว่าอีกคนนึงจะมาไม้ไหนท่าไหนอะไรเงี้ยแล้ว
อืม อ่า ฮะ
ถ้ามันเกิดความแบบไม่เชื่อใจหรือคล้ายกันนิดเดียวมันเล่นยากมากเลยนะพวกซีนอย่างเงี้ยมันเล่นยากมันเป็นเลิฟซีน
อ่าฮะ อืม
ความรักอ่ะมันต้องรักกันโดยบริสุทธิ์อยู่แล้วอ่ะ
มันต้องรักกันจริง
ใช่ซึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า
แต่พอดูจริงๆแล้วเล้งเขาก็สู้เราอยู่นะ
เขาสู้ครับเขาเต็ม max ของ
ยังไงบ้างเขาสู้เรายังไงบ้างแบบเราส่งไปแล้วเขาแบบว่าโต้กลับ
เขาดึงผมไปอย่างเงี้ยพี่
อุ้ยเขาเริ่มก่อนเหรอ
มันก็
เขาอันแรกมาพร้อมๆกันพอเริ่มเครื่องติดเขาดึงเราไปอ่ะ
เออ
เราแบบมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็เคยเล่นอะไรอย่างงี้มานะแต่แบบเฮ้ยทำไมรอบนี้มันแพ้วะทำไมรอบนี้มันแบบ
เขาเคยเหรอ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อ่ะทำไมอยู่ดีเราก็รู้สึกว่าลองเป็นไก่ลองบ่อนขึ้นมาทันทีเหรอ
เอออะไรอย่างนั้นเลยเราเลยเหมือนต้องเปิดอีกก๊อกหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะ
อ่า
กูว่ามีของดี
เออเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะถ้าเป็นอย่างนั้น
ไม่ยอม
จริงๆถามผู้กำกับไหมทำไมถึงตัดออกเขาได้ดูเพราะว่ามันมีประมาณ
เออ
3-4 EP แล้วในเลิฟซี
อันไหนนะครับ
หมายถึงว่าพอเรา improvise
ทำไม มันมี ที่ผมไว้เกินไปแล้วเขาตัดออกได้ถามไหมทำไม
โอ้มันเกินไปจริงครับมัน
เออทำไมถึงถามว่าถาม
เกินไปจริงครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามไอ้ที่เกินไปมันคืออะไรเพราะว่ามันผ่านมาแล้วไง
ได้ถาม
อ๋อ
อาทิเช่น
เออ
อาทิเช่น
เออ
มันเกินไปจริงครับพี่
เออ
ครับ
อ่ะมันเกินยังไงมันเกินยังไงที่รู้สึกแบบว่าอ้าวทำไมไม่เห็นมีฉากนี้เลยที่เรา improvise ไปกับเล้ง
อย่างงี้ improvise อะไม่ได้กะใช้อ่ะ improvise กะให้ผู้กำกับดูว่า
เออ เออ อ้าวโหเธอขายแล้วถ้าให้เขาดูขายเขาแล้วเนี่ย
ขายว่าพี่ครับประสิทธิภาพสูงสุดของผมอะครับ
เออ
มันเป็นแบบนี้นะครับพี่
เออเอาเลย
อ่า
เผื่อพี่รับไปพิจารณาเ
เออ
อ่า
ผื่อวันหนึ่งพี่มีงานอย่างเงี้ยแล้วพี่แบบเฮ้ย น้องมันเล่นถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยากยืดนิดนึงหรือว่าอยากเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ขายผู้กำกับแต่ว่าตามตัวบริบทมันถึงจุดแล้วล่ะ
อ่า อ่าแล้วเขาซื้อมา
ครับ
ที่มันผ่านมา
ซื้อเขาซื้อตอนเราเล่นตอนเราถ่ายแต่ว่าตอนตัดออนเขาไม่ซื้อ
เออ เริ่มไม่เลย
ตัดทิ้งเหรอ
เขาอาจจะไม่ได้ตัดทิ้งไงเขาแบบว่ามันไม่ได้ใช้อะพี่เก็บไว้เป็นความลับ
เออ เออ มันรู้สึกว่าถ้าเกิดมาใส่ใช้แล้วมันมวนมันจะเกินไปใช่ไหม
มันจะเกินไปใช่มันจะดู
มันจะเกินไปยังไงอ่ะโอมให้คำนิยามให้พี่หน่อยพี่อยากฟัง
มันจะกลายเป็นหนังเอวี
มีความใกล้เคียงใกล้เคียง
จริงเหรอ มันจะแบบว่าว้าวขนาดเลยเหรอ
ว้าวขนาดนั้น
ว่าเออ
มัน18บวกไม่น่าจะพอ
เออ
น่าจะบวกเพิ่ม
บวกสัก20แล้วกัน
โอ้
18จะเด็กไป
เข้าโปรเจกต์นี้เนี่ย
เรื่องหน้าคาดหวังแล้วเรื่องหน้าปีหน้าคาดหวังแล้ว สิ้นเดือนนี้ต้องเจอกันแล้วล่ะ
เออ
อ่ะฝากอีก2 EP ที่เหลือเป็นยังไงบ้าง
ครับฝากด้วยนะครับอีก2 EP ที่เหลือนะครับก็อย่างที่บอกไปครับตัวละครก็ดำเนินเรื่องราวมาต่างๆนานานะครับผมก็ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับทาง
ไปสตาร์ลิมปิกนิดนึง สตาร์ลิมปิกนิดนึง
Netflix นะครับผม Kidnap Series รับจ้างรักครับ
อ่ะพี่องค์ไปเรื่องหนึ่งเรื่องพี่เพิร์ธ
ครับผม
ที่บอกว่าเราเป็นคุณพ่อชักนำให้พาเขามาสู่ GMMTV เราเตรียมทุกอย่างให้ปูพรมแดง
โอ้โห คือ เอาจริงนะวันนั้นอ่ะผมไม่รู้เรื่องแล้วผมตื่นเช้ามาแล้วผมนั่งถ่าย X แล้วเจอ
อืมอืม
แล้วผมนั่งฟังผมตกใจมากเลยคืออย่างนี้คือเรื่องราวมันคือผมมากับเพิร์ลรู้จักกันนานมากแล้ว
อ่าใช่
ประมาณ 5-6 ปีตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่เข้า GMM เหมือนกันแล้วทีนี้ ก็ได้สนิทกันก็คุยกันจนวันหนึ่งก็ไปเริ่มสนิทกันเรื่องรถใช่ไหมเรื่องแต่งรถอะไรอย่างงี้ พอผมเข้ามาอยู่แล้วน้องจะหมดสัญญาค่ายเก่าน้องก็ถามว่าเฮ้ยพี่ ที่นี่เป็นยังไงบ้างอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ด้วยความที่แบบเหมือนผมรู้จักกับเพิร์ธส่วนตัวแล้วผมก็มีความแบบปลื้มน้องปลื้มแบบหมายถึงว่า น้องเป็นน้องที่น่ารักมากเป็นน้องที่มีสัมมาคารวะทุกอย่างอะไรเงี้ยไม่มีถือตัวไม่มีอะไรเลยก็เลยเฮ้ย มีความสามารถในด้านการทำงานด้วยเล่นกีตาร์เป็นอะไรเงี้ยเราเห็นตั้งแต่ตอนนู้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าพี่ออฟลองคุยกับน้องหน่อยไหมอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้เหมือนผมได้ยินแว่วๆมาด้วยมั้งครับว่าเขาแอบเล็งเพิร์ธกันไว้อะไรเงี้ยก็เลยแบบ อ่ะทำเท่าที่ทำได้อะไรอย่างงี้
ก็
เราทำกระบวนการไหนบ้าง
ก็เหมือนบอกทางผู้ใหญ่ว่าแบบไม่ได้บอกว่าพี่ครับเอาน้องมาอย่างนี้นะแต่หมายถึงว่าบอกว่าพี่ครับน้องเขาเป็นคนอย่างนี้นะเป็นคนอย่างนี้หรือเหมือนเราแบบเราด้วยความที่เรารู้จักไงเราก็คุยว่าน้องเป็นคนอย่างนี้นะเป็นคนอย่างนี้น้องน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแบบความที่เรารู้สึกเองจริงๆคือถ้า ผมมันจะพูดเรื่องอย่างเงี้ยกับคนอื่นยากมากเลยถ้าผมไม่รู้สึกจริงๆก็เลยเหมือนแบบ
อืม
อะไรประมาณนี้แล้วผู้ใหญ่เขาก็คงคุยกันเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช่
แต่ว่าเรื่องแรกที่เล่นกับค่ายก็คือเล่นกับเราเลยนี่เหมือนกันใช่ไหมเพิร์ดอะเรื่องแรกก็เล่นกับเราเหมือนกัน
เรื่องแรกครับของเพิร์ธที่เข้ามา2 เดือน ใช่ใช่
แล้วพอไปคุยกับพี่เพิร์ดว่าไงว่าเดี๋ยวเราอยากให้มาอยู่ในบ้านเดียวกันเขาว่ายังไงบ้าง
คือ ก็ตอนนั้นก็บอกเพิร์ธว่าถ้าอยู่ได้อยู่ด้วยกันอาจจะสนุกก็ได้อาจจะได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งก็จริงๆครับเรื่องแรกที่เพิร์ธเข้ามาก็ได้เล่น2เดือนด้วยกันก็
ก็ได้ทำมา
happy มากวันนี้ก็ยังย้อนนึกถึงบรรยากาศวันนั้นอยู่เลย
เอ๊ะ
แล้วเป็นไงบ้างเขากังวลกับเขาไหมพอเข้ามาอยู่ในบ้านใหญ่
ผมอาจจะกังวลว่าตอนแรกๆกลัวว่าเพิร์ธจะปรับตัวไม่ได้เพราะจริงๆเพิร์ธมีความเป็น introvert อย่างที่เพิร์ธบอกว่าเพิร์ธเป็นคนเงียบเป็นคนขี้อายแบบเป็นคนที่
เป็นคนนิ่ง
ไม่นู่นไม่นี่อะไรเงี้ยแต่พอได้เข้ามาอยู่จริงๆก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเพิร์ธได้เห็นมุมที่เพิร์ธเปิดใจคือมันไม่ใช่แค่ว่าน้องเก่งมาอยู่แล้วแล้วก็เข้ามาแล้วก็เป็นอย่างนั้นอ่ะเป็นเพิร์ธของเพิร์ธอย่างนั้นแต่น้องปรับตัวน้องพยายามแบบเติบโตขึ้นน้องพยายามเรียนรู้แล้วก็เขาเรียกว่าไงเข้าเมืองตาหลิ่วหลิ่วตาตามหรออะไรประมาณนั้นทำให้น้องเขาอยู่ร่วมกันกับสังคม GMMTV ได้อย่างมีคุณภาพ
วันนี้เราเซอร์ไพรส์มาที่เขาเต้น TikTok ได้อะ
โอ้เซอร์ไพรส์มากครับขอบคุณซานต้าด้วยขอบคุณซานต้าอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ดึงเพิร์ธขึ้นมาอีกจากหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรหนึ่ง
แต่ตาปากก็
อ่ะ
character
เออ
โอเคก่อนเข้ามา introvert จัดๆเลยเข้ามาเริ่มเปิดเฮฮาเล่น2เดือนผมได้รู้จักคนนู้นคนนี้คุยกันมากขึ้นวันนี้มาเต้น TikTok ได้เนี่ยเราได้เห็น evolution ของน้องขึ้นเวทีใหญ่ได้ร้องเพลงมีเพลงร้องของตัวเองคือแบบเฮ้ย จากเด็กแบบ เดินกอดคอกันอยู่ข้างถนนวันนั้นอ่ะวันนี้มาไกลขนาดนี้ข้างถนนหมายถึงว่าหน้าตึกพี่หมายถึง
เออชีวิต
ไม่ใช่
มันมีเขาไม่ใช่เดินก่อนข้างถนน
ชีวิตเออ
เดี๋ยวก่อน ตอนนั้นคือเดินจากตึกแกรมมี่ไปที่รถไฟฟ้าแล้วเดิน
อ๋อ
เออแล้วเขาการ
กอดคอกัน
แล้วทำไมถึงไม่เล่าแต่ว่าเดินจากตึกแกรมมี่มาเดินข้ามถนน
คุยกัน เออ
อ้าวก็ข้างถนนไหมล่ะก็ต้องตึก
ทำไมก่อน
เออแล้วได้คุยเรื่องอะไรกันวันนั้น
แกรมมี่ เดินคุยตอนนั้นไปทำจะไปไหนสักที่หนึ่งอะ
เออ
เออ
ไปสายต้องไปนั่งวินมอไซค์
เออ
เลยต้องเดินไปแล้วหน้าตึกไม่มีวิน
เออก็เลยคุยกันไป
เลยเดินไปกับเพิร์ธ ใช่ครับ ใช่
อ่ะสตาร์ลิมปิกค่ะ
ครับผมสตาร์ลิมปิกเห็นเขาเริ่มซ้อมกันแล้วนี่ครับ
ยังไง เออใช่เราไปซ้อมเขาบ้างยัง
วันนี้เขาก็มีซ้อมวันนี้ขอแวะมาทำงานก่อน
เออเขา เราเข้าทีมเขาบ้างหรือยังเนี่ย
ยังไม่ได้เข้าทีมปีที่แล้วอะลองชิมสนามไปแล้ว
อ่า
เหมือนจะง่ายนะไม่ง่ายครับ
ก่อน
จริงจัง
เราลงฟุตบอลโอม
ปีนี้เราจะเล่นอะไรบ้าง
ปีนี้ผมเตะบอลครับ
ใช่โอมจะเล่นบอล
แต่ผมจะเตะบอลให้ดีกว่าเดิม
อ่า
เอาสักกี่ประตูดีฮะ
skill
กี่ประตู
โอ้กี่ประตู สักหนึ่งก็น่าจะดีละเอาท่าดีใจเด็ดๆดีกว่า
เออ
อ่า
อ๋อ
สองท่าดีใจอ่ะ
แล้วก็ซ้อมท่าดีใจไป
ก็เหมือนกันปีแล้วแหละปีนี้ก็เตะบอลอีก
อ่ะแล้วอย่างปีที่แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
skill การเตะบอลของเรา
ปีที่แล้วมันเหมือนว่าเราไม่ได้เตะบอลนานครับแล้วมันเหนื่อยเวลาเราวิ่งเยอะๆแล้วมันเหนื่อยอะ
เออ เออแล้วมัน
มัน ถึงมีกำลังใจเต็มเลยรอบๆแต่เหนื่อยอะมันวิ่งไม่ออกอะ
แล้วปีเนี้ย
อ่า
ปีนี้ฟิตครับผมฟิตปีนี้ผมมั่นใจว่าผมฟิตผมมาพร้อมความเร็วนี่
จริงเหรอ
ตั้งเราจะบอกแฟนๆไหมว่าเราจะตั้งเป้ากี่ลูก
ขออย่างน้อยหนึ่งลูกแต่ผมจะมีท่าดีใจสุดพิเศษให้ทุกคนดู
อ่ะอ่ะพูดเลยนะ
เดี๋ยวก่อนยังคิดไม่ออก
อ่ะโอขอถามเรื่องที่แบบเพื่อนๆในค่ายออกมาโพสต์เรื่องแบบอดีตผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ๋อครับ
เออส่วนตัวโอมเห็นข่าว
เห็นครับ
เขาเคยดูแล
เราได้ผลกระทบไหม
อะไรนะครับ
เราเป็นห่วงเราเคยไหมผู้จัดการอะไร
จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหรอครับหมายถึงว่า
เหมือนเขาก็เคยดูแลเรา
เขาเคยดูแลเราเราโดนจากที่เขา
เราเคย
เคยมีเหตุการณ์แบบที่
โดนหรือเคยเจอไหม
ผม confirm ไม่ได้อะผมไม่รู้ว่าผมเคยหรือไม่เคยแต่ว่าสำหรับผมไม่รู้หรอกว่าใครคิดยังไงว่าเขาจะเจตนาดีหรือไม่ดีกับผมว่าอาจจะเจตนาดีก็ได้แต่ว่าเป็นอดีตผมปล่อยให้เป็นอดีตผมไม่ติดว่าไม่คือผมเห็นข่าวผมเห็นเรื่องราวแต่ผมไม่กลับไปนั่งย้อนว่าเฮ้ยเรายังไงวะตัวเราเองเคยไหมตัวเราเองผมจะบอกทุกคนว่าไม่เป็นไรพี่มันผ่านไปแล้วไม่เป็นไรพี่มันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ย ผมว่าแค่นี้เขาก็ทุกข์มากแล้วผมไม่อยาก
แต่ตัวโอมก็ไม่ได้กลับ
นึกออกไหมว่าถ้าสมมติว่าสมมตินะครับสมมติว่าผมเคยโดนผมก็ให้อภัยแล้วผมไม่เคยโดนก็โชคดีไปอะไรเงี้ยแต่ก็ มันผ่านไปแล้วไม่เข้าไปพูดถึง
คือเราไม่ได้ติดใจ
แสดงว่าระหว่างทางมันไม่ได้มีเรื่องมาเข้า
ไม่ได้เอ๊ะเราไม่ได้เอ๊ะเลยเหรอ
มันมีครับมันมีเข้ามาบ้างแต่ว่าผมไม่ลง detail เอง
อ่า
ผมเลือกที่จะไม่ลง
อ่า
detail เอง
อ่า
แล้วใน part ของแฟนคลับเรารู้สึกไงบ้างเขา
เออเขา
ค่อนข้างที่จะบางคนก็เขาส่งมาแล้วเขาหรือเสียใจหรือเขา fail อะไรเงี้ยตรงนี้โอมรู้สึก
ก็ คือผมก็เสียใจนะคือสมมุติว่าแฟนๆผมตั้งใจทำของให้คนคนหนึ่งแล้วมันไปไม่ถึงเขาอะมันหายไประหว่างทางสมมุติผมก็คงแบบโหแม่งอุตส่าห์ตั้งใจทำอะแต่ว่า
อืม
มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นระหว่างทางจริงๆซึ่งมัน under control ของเราเราก็เต็มที่ที่สุดที่จะรับของตรงนั้นมานึกออกไหมครับก็เลย ก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิด
แต่เราตกใจไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้น
ตกใจอันนี้ผมตกใจมากตกใจก็ ไม่คิดเหมือนกัน
อืมเราคิดไหมว่าวันนี้จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาใน
ใกล้ตัวมาก
ต่อไปเราก็ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมโอมจริงๆแล้วพอ
ระมัดระวังตัวผมว่าผมก็ระมัดระวังตัวมากตลอดแล้วแหละ
อืม
แล้วเราป้องกัน
อย่าง มีสติ แล้วก็ให้ความสำคัญเขาเรียกว่าให้ความสำคัญที่มากอยู่แล้วแต่ลง detail มากขึ้นไปอีกอย่างสมมุติว่า เขาเรียกว่าไง ผมมันจะพยายามจำทุกอย่างเลยสมมติมีคนยื่นของให้แล้วผมต้องบอกว่าเออโทษนะครับเดี๋ยวฝากผู้จัดการไว้ก่อนผมจะจำเลยว่าเนี่ย ไม่ได้ห่วงของนะแต่แบบพี่ครับอันนี้ยังอยู่ใช่ไหมอันนี้ยังอยู่ดีใช่ไหมก็คือมีสติในการ recheck มากขึ้นหรือว่าแบบ ผมเข้าใจนะมันเป็นใจเขาใจเราเลยอะนึกถึงกลับกันมาที่ผมแล้วผมทำของให้คนคนนึงหรือว่าให้ของคนนึงแล้วมันหายไประหว่างทางแล้วเขาไม่ได้รับหรือมันไม่ได้ถึงเขาอะเสียใจนะคนให้อะ นึกออกไหม
แสดงว่าเราก็คือจำได้เกือบหมดที่แบบว่าเออ
จำได้ จำได้เอามาใช้ทุกอย่างเลยถ้าเห็นคือทุกอย่างรอบตัวผมคือของทางแฟนๆหมดเลยครับทุกอย่างจริงๆใช่
เหมือนเราให้ความสำคัญกับทุกสิ่งที่เขาให้เรามาเออ
ทุกอย่างเนี่ย ทุกอย่าง
อือฮึ
ของแฟนๆหมดเลยใช่คือผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากมันเลยบางทีอาจจะ recheck ดีด้วยแหละหรือว่าอะไรก็เลยเหมือน
อะฮะ
เรื่องก็ไม่ได้เข้าหูเยอะมาก
อืม
โอเค
ครับขอบคุณครับ
อาครับ